ทุเรียนที่เอาไปทำต้นทุเรียนนะครับ ก็คือจะต้องมีความแข็งแรงนะแล้วก็เป็นทุเรียนที่เป็นพื้นเมืองหนึ่งในนั้นก็คือทุเรียนบ้านนี่เลยนะครับ ทุเรียนบ้านอย่างนี้ เดี๋ยวถามแม่ค้าหน่อย ทุเรียนบ้านมันคือทุเรียนอะไรครับ
ทุเรียนบ้านก็คือทุเรียนพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ เรียกว่าทุเรียนบ้านที่ไม่ใช่ทุเรียนพันธุ์ค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นแบบทุเรียนป่าทุเรียนแบบว่าตาม
ใช่ค่ะ
ที่ที่มีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เคยเห็นต้นมันไหมฮะ
ต้นมันก็จะสูงกว่าทุเรียนพันธุ์ค่ะ
รอต้นพันธุ์ต้นสูงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะลูกดกด้วยค่ะ
ลูกดกด้วย อันนี้คือทำไมมันแตกเหรอฮะหรือไง
ทุเรียนบ้านเนี่ยมันจะมีความที่เปลือกบางกว่าทุเรียนพันธุ์ค่ะ มันก็เลยอากาศร้อนมันก็เลยจะแตกง่ายกว่าทุเรียนพันธุ์
อ๋อ คือผมจะซื้อไปทำพันธุ์อะ
อ๋อได้ค่ะ
คือคือหมายว่าซื้อเพื่อว่าจะเอาเมล็ดไปทำเป็นต้นฐาน
ค่ะ
อ่านะครับ อยากได้ที่มันเม็ดเยอะๆ
ได้ค่ะ
<laughs> หรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เลือกดีกว่าแม่ชำนาญทุเรียนบ้าน
โอเค ขายยังไงเนี่ย
อ่าโลสี่สิบจ้า
โลละสี่สิบบาท โอเค
เอาในนู้นก็ได้ค่ะพี่ใหม่ๆสดๆเลยจ้า
ฮะ นี่เหรอ
แม่พี่เขาเอาทิ้งไปเจอเยอะไปทำพันเยอะ
จะไปทำพันธุ์
เออนั่นน่ะ
เออ ไปทำพันธุ์
เอาลูกใหญ่ๆลูกจับลูกใหญ่ๆ
ลูกหนึ่งเท่าไหร่ได้กิโลได้
ถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณสองถึงสามโลได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกใหญ่เนี่ยเม็ดมันก็จะเยอะ
ครับ เออ ลูกใหญ่เม็ดเยอะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้มัน อันนี้ไม่แตกอ่ะเนี่ย
อันนี้ไม่แตกจ้ะเพราะว่ามันเพิ่งมา
ลูกใหญ่มันได้เม็ด
อ๋อ แล้วอันนี้คือมันตกพื้นไหมครับ หรือว่ามันคือคือเขาสอย
ใช่ค่ะทุเรียนบ้านจะต้องหล่นถึงจะกินได้
อ๋อ ปล่อยให้เขาหล่นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปล่อยให้เขาหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บมาขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ก็มันก็แก่เลยฮะ อ๋อ
ทุเรียนถ้ามันไม่สุกไม่หวานเลย
มันมันก็เละไหมเนื้อเละ
ไม่เละค่ะ เนื้อซามกินพอดีค่ะ
เอาเหรอ
หวานมันทุเรียนบ้าน
อ๋อ โอเค ก็คือจริงๆก็คือกินได้ด้วย แต่ว่าของผมนี่ก็คือจะเอาไปทำพันธุ์เนาะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ผลพลอยได้กินไปด้วยแล้วกัน
ค่ะ
ไม่ต้องกินก่อน
<laughs> ฮะ
ออกปากคนข้างบ้านออกญาติญาติกินก็ได้แต่ว่าเม็ดเก็บไว้ให้เรา
ให้คนข้างบ้านกิน
ใช่ใช่ให้ญาติญาติพี่น้องกิน
ถ้ากินไม่หมด
อ๋อ แล้วเราเราก็เอาเม็ดไว้
ถ้ากินไม่หมด
ใช่แล้ว
ขอ
จ้า
ก็สั่งว่าเอาเม็ดไว้ให้เราเราไปเพาะใส่ถุงใส่ดินใส่ถุง
เม็ดไว้ อ๋อ อ๋อ โอเค
ถุงละเม็ดถุงละเม็ดถุงถุงดำเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถุงดำเล็กๆถุงละเม็ดถุงละเม็ดแล้วมันก็ขึ้นเป็นต้นมาเลย
อ๋อ ลูกหนึ่งจะได้สักกี่เม็ด
ลูกหนึ่งจะได้
ลูกประมาณนี้เนี่ยผมจะได้กะถูก
ลูกประมาณนี้
เออ
หกเจ็ดเม็ดไหม
ว่าไง
หกเจ็ดเม็ดใช่ไหม
โอ้ย
ประมาณเกือบสิบเม็ดเนาะ
ได้เป็น ได้เป็นสิบเม็ดสิบห้าเม็ดต่อลูก
ผมอยากได้สักเอ่อสักสามสิบเม็ด สามสิบเม็ดก็สามสามลูก
เอาประมาณนั้นเนาะ
อ่าประมาณสักสักสามสิบเม็ด
เลือกเอาเลยลูก
สามสี่ลูกได้
เผื่อเออสามสี่ลูกอะนะครับ
สี่ลูกได้ไหม
เออสี่ลูกก็ได้อะ อุดหนุนอุดหนุนไปเดี๋ยวไปไปฝากไปฝากเขาด้วยอ๋อ
ลูกนั้นได้นะลูกนะ
ครับ
สั่งแล้วลูก
อ่านี่ครับ ลูกหนึ่งก็
ด้วยกินได้สบายเพราะว่ามันเนื้อดีเอา
ประมาณเกือบสองโล
สาม อ่า
เอาสั่งหนึ่งจานรู้ไหม
สี่ลูกอ่ะหกโล
หกโลจ้า
โล
โอเค
สี่
หกโล ก็จะได้สามสิบสี่สิบเมตรได้อยู่
ค่ะ
นั่นที่กรุงเทพไม่มีนะไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับอันนี้คือที่
ใช่ มันเป็นฤดูของมันเดี๋ยวพอหมดฤดูมันก็ไม่มีแล้วลูก
ที่ ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่ มันเป็นหน้าเป็นฤดูของมัน
อ๋อจังหวะมาโชคดีเนี่ยก็คือเราต้องคัดเลือกต้นต้นพันธุ์ที่แข็งแรง
ใช่
ใช่
เนาะในการในการปลูกทุเรียน
แล้วส่วนนี้ที่ไปเหมามาเนี่ยเป็นทุเรียนบ้านเนื้อดีด้วยค่ะ
อ่ะ เนื้อดีด้วย
ใช่ค่ะ แบบเนื้อไม่ไม่ติดลูกอะค่ะ คือเนื้อไม่ติดเม็ดมีเนื้อเยอะ
อ่าเดี๋ยวต้องลองชิมด้วยนะว่า
ค่ะ
เอ่อทุเรียนบ้านนะรสชาติจะเป็นยังไงไม่เคยชิมเหมือนกัน
อร่อยลูกหวานมัน
อร่อยนะครับ
หวานมันอร่อย
อร่อย
แม่ค้าแม่ค้าการันตีว่าหวานมันอร่อย
ค่ะ
หวานมันอร่อย
<laughs> เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะอือ
เอามาขายรับอยู่เจ้านี้เจ้าเดียว
อ๋อโอเค
ที่เราเติมที่ที่ไปมาเมื่อกี้ก็เหมือนกันเจ้าเดียวจ้ะ
รอ อ๋อครับ
เรารับเจ้าเดียวปีนี้เ
แม่ขอ
อืม
พราะว่า
เก้าคูณสิบแปด
ไอ้เจ้าที่เราไม่รู้จักเราจะไม่เอากลัวเนื้อไม่ดี
เออเออ อ๋อครับ
เอาแต่เจ้าที่รู้จัก
เออ อืมอ่านี่นี่ก็คือตัวอย่างทุเรียนบ้าน
ค่ะ จ้า
นะก็คือ
เนื้อทุเรียนบ้านลูกเล็ก
อ๋อนี่อันนี้คือไซส์เล็ก
ค่ะ
โหหนึ่งสองสามสี่ได้ก็ได้สี่เม็ด มันมันแต่ว่าเนื้อมันจะน้อยไอ้เนื้อมันจะน้อยเม็ดมันจะใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะเนื้อมันจะน้อยกว่าทุเรียนพันธุ์แต่ว่าหวานมันอร่อยแน่นอนค่ะ
เออ อ๋อ ก็คือกินได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใครที่จะไปทำพันธุ์ก็คือแนะนำมันเนี้ยนะทุเรียนบ้าน
ค่ะ
มีช่วงไหนมั้งครับถ้าเกิดจะถ้าเกิดผมจะมาซื้ออีก
แม้ทุเรียนบ้านมีช่วงเดือนไหน
เออ
นี่เดือนอะไรอ่ะ
ประมาณเดือนกรกฎาถึง
กรกฎา
กรกฎา
เดือน กันยาไหม
แล้วอยู่ประมาณช่องสามเดือนลูก
กร กรกฎาสิงหากันยา
กรกฎาถึงกันยาค่ะ
ใช่ใช่
สามเดือน
ใช่จ้ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
มีแค่นี้สามเดือนเนาะนะครับใครที่จะมาซื้อก็นี่ครับนครศรีธรรมราชนี่
ค่ะ
อันนี้ฝากร้านเลยทั้งนั้น
ค่ะฝากร้านผลไม้ด้วยนะคะ อยู่ตรงตลาดสี่แยกวัดโหนดค่ะ
ครับ
ขายประจำทุกวันตอนเย็นค่ะ
ครับก็คือมีผลไม้ตามฤดูกาล
ใช่ค่ะ
เนาะหมุนเวียนไป
ใช่ค่ะ
นะครับผมเอาแม่ค้าชื่ออะไรนะ
อ่าแม่ค้าชื่อไอซ์ค่ะ
อ่าแม่ค้าไอซ์นะครับผมนะใครที่มาผ่านมาแถวนี้นะครับสี่แยกวัดโหนด
ค่ะ
มาอุดหนุนได้เปิดเปิดวันไหนครับเนี่ยที่ตลาดเนี่ย
มีทุกวันตอนเย็นเลยค่ะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเย็นเลยค่ะ
ทุกวัน โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ค้าทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ